สวัสดีครับผมบรรทูล บุญสิงห์ครับเครือข่ายสสสตำบลวัดดาวอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นโครงการ ลดจุดเสี่ยงอุบัติเหตุในชุมชนมีนักเรียนและผู้ปกครองนะครับมีความเสี่ยงเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ดำเนินการประสานงานให้เกิดการลดจุดเสี่ยงในพื้นที่
เจริญพรจากพระอธิการสิทธิชัยอธิฐานโน เจ้าวาดวัดบางม่วงตำบลโพเอนอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ผ่านมาทางวัดบางม่วงของเราก็ได้รับการสนับสนุนจากสสสแล้วก็ขับเคลื่อนงานด้านสุขภาวะวิถีพุทธ เรามีการจัดเก็บจัดทำฐานข้อมูลพระภิกษุสามเณรทำธรรมนูญสุขภาวะกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ปัญหายาเสพติดปัญหาเด็กๆที่อาจจะมีคดีติดยาใช้สารเสพติดคนเหล่านี้นะฮะจำเป็นที่จะต้องรับการส่งเสริมด้านสุขภาวะทั้งกายจิตปัญญาและก็สังคมในการเปิดวัดให้ธรรมะได้ทำงาน
ชื่อทิติวัฒน์คุ้มกันนะครับมาจากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับมาในนามของภาคีสำนักหนึ่งนะครับสำนักควบคุมปัจจัยเสี่ยงหลักครับโครงการที่ทำณตอนนี้นะครับในเรื่องของด้านเด็กและเยาวชนนะครับพัฒนาศักยภาพแกนนำเยาวชนนะครับให้เป็นนักรณรงค์ลดปัจจัยเสี่ยงได้รวมทั้งสร้างพื้นที่สร้างสรรค์นะครับให้น้องๆได้ได้สามารถแสดงศักยภาพไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬาดนตรีศิลปะ
ตอนนี้ดำเนินการมาหลายเดือนมีความเปลี่ยนแปลงก็คือว่า คุณภาพชีวิตของคนที่อยู่ในชุมชนและผู้ที่สัญจรไปมาเกิดความมั่นใจว่าอุบัติเหตุลดน้อยลงเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ก่อการดีที่ทำโครงการนี้กับสสสหกในพื้นที่นี้นะครับเปรียบเสมือนไม้ขีดก้านแรกและคงจะมีไม้ขีดก้านต่อไปเพื่อคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนครับ
การที่วัดเปิดวัดให้ธรรมะได้ทำงานก็เป็นโอกาสที่ชุมชนก็จะได้ลูกหลานตัวเองกลับคืนมาเพราะว่าบางครั้งบรรยากาศในบ้านเนี่ยการสื่อสารกันเฉพาะในบ้านอาจจะมีปัญหาเป็นการพัฒนา ชุมชนด้วยแล้วก็เป็นการส่งเสริมด้านสุขภาวะที่ดีให้กับกลุ่มเปราะบางในพื้นที่
กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราจะเน้นไปที่กลุ่มเด็กและเยาวชนเป็นหลักครับหลักๆเนี่ยเราเราต้องการพัฒนาให้แกนนำเนี่ยสามารถเป็นเยาวชนนักรณรงค์ได้จากแรกเริ่มเนี่ยที่เขาอาจจะไม่มีทักษะเรื่องของการกล้าแสดงออกนะครับไม่มีความรู้ในเรื่องของพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรก็ดีนะครับความเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือเด็กเหล่านั้นเนี่ยสามารถมาเป็นแกนนำเยาวชนให้กับเราได้ครับ
เราได้พูดคุยกับคณะทำงานแล้วว่า มันน่าจะมีหน่วยงานไหนหรือว่าองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าสสสเองจะมีแรงผลักดันมีงบประมาณให้เราได้ทำงานต่อการทำงานแบบนี้ต้องทำงานระยะยาวเพื่อเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอุบัติเหตุถ้ามีความประมาทเกิดขึ้นได้เสมอครับ
ในส่วนมิติที่ธรรมนูญสุขภาพกลุ่มเปราะบางอำเภอท่าเรือเราได้ทำงานแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่า นอกจากพ่อเฒ่าแม่แก่คนในชุมชนคนที่อยู่ในวัยทำงานคนที่เป็นเสาหลักของบ้านแล้วเนี่ยกลุ่มเปราะบางกลุ่มอัตลักษณ์คนมีคดีคนติดยาคนที่อยู่ในระบบคุมประพฤติกลุ่มเหล่านี้ก็จำเป็นที่จะต้องรับการส่งเสริมด้านสุขภาวะเพราะว่าถือว่าเป็นสิทธิสำคัญซึ่งอาตมาก็มองว่าสสสเนี่ยสามารถที่จะ ร่วมมือกับทางคณะสงฆ์ในการเปิดพื้นที่วัดให้ธรรมะได้ทำงานแล้วก็ดูแลกลุ่มเปราะบางซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มคนชายขอบที่ถูกละเลย
อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้สสสเนี่ยให้การสนับสนุนหรือว่า support เราเนี่ยก็คือเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของ ผู้ที่ได้รับได้รับโครงการมานะครับก่อนที่เราจะไปสอนต่อให้กับแกนนำเยาวชนอีกหนึ่งครั้ง